เลขปิงปองนะครับ
เลขปิงปองเดี๋ยวพี่เดย์ชวนลอตเตอรี่ที่หลังเนาะ
ครับ
นะเดี๋ยวให้ทอฝันบอกเลขพิเศษไปเลยเนาะ
อ่าครับ
ขอปากกาด้วยค่ะ
ตรงนั้นขอปากกาหน่อย
ปากกาเมจิสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอะ น้ำเงินกับแดงกับเจตรงนั้นอะ
อ่า
ในกระเป๋าหรือใน
อันนี้นะคะ
ถุงอะ อ่า
คือ
ได้ละ
เลขนะคะเลข
อ่า
เลขอันนี้นะคะ เลข ปิงปองเพชรก้านะหกสี่กับสองหนึ่งนะคะหกสี่กับพอสองหนึ่งนะทุกคนแคปค่ะ ทุกคนแคปไปเลยค่ะ นะแต่ไม่รับประกันนะคะแต่ว่าคราวนี้กระดกหัวได้นะเป็นเก้าสี่นะคะเก้าสี่กับสองหนึ่งหนึ่งสองได้นะคะนะคะอ่าอันนี้คือทุกคนแคปไปแล้วใช่ไหมคะเก้าสี่ สี่เป็นศูนย์ก็ได้นะแล้วแต่นะคะสี่เป็นศูนย์ก็ได้นะ นะคะ อ่าลองดูนะคุณอยากจะซื้อหกสอง สองหก เก้าสองสองเก้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้นะสี่สองสองสี่จับไปอ่ะหกหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้เนาะไขว้กันเอาเองนะคะแต่ทอฝันไม่ได้เขียนหกหนึ่งเก้าหนึ่งคืออยากให้ทุกคนไปไขว้กันเอาเองจับคู่เอาเองด้วยนะคะแคปเรียงค่ะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปหมุนปิงปองนะซึ่งลงไปแล้วใน YouTube นะคะและอันนี้ก็คือเลขที่ทอฝันตีความให้นะ ทุกคนคะ ที่รักอ่าดูตรงนี้นะอ่ะแคปไปเลยค่ะหกสี่หรือเก้าสี่แล้วก็จับคู่กันนะคะเขียนเป็นตารางอยู่ตรงนี้นะสองหนึ่งทอฝันเขียนเลขสองคล้ายๆเลขห้านะคะ ทอฝันเขียนเลขสองจะคล้ายๆเลขห้าเพราะกลับกระจกกันก็เป็นเลขห้าก็เลยทำให้ได้เลขประมาณนี้นะคะ มีคนบอกว่าซื้อเก้าสี่ไปแล้วสองใบค่ะดีค่ะที่สนับสนุนรัฐบาลนะคะอ่ะแคปไปเลยนะตรงนี้นะทอฝันเขียนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะแล้วก็มีเลขกันตรงนี้เลขเลขสามตัวตรงนี้ด้วยนะคะดูเองนะคะเพจเพจเด็กเชนน้ำโชคเพจแท้ค่ะสิบหกกันยาตรงกับวันพฤหัสนะเลขสองหรือเลขห้าจะมาไหมถ้าเลขสองหรือเลขห้ามาดูตรงนี้เลยค่ะหกห้าเก้าห้า
อืม
หกสองเก้าสอง สี่สองสี่ห้าค่ะกลับเอาเองเนาะแล้วก็หกสี่เก้าสี่ หกศูนย์เก้าศูนย์ค่ะเลขกันมีดังนี้ค่ะสองหนึ่งสองเจ็ด ห้าหนึ่งห้าเจ็ดออกไปแล้วไม่รู้จะออกไหมเพราะมันออกเลขบนนะห้าเจ็ดเจ็ดห้าอาจจะออกเลขล่างด้วยหรือเปล่าลองดูเลขกันนะคะเลขกันมีสี่คู่ตรงนี้นะคะส่วนเลขสามตัวก็หกสี่สอง
ครับ อืม
เก้าสี่สองเอามาจากตรงนี้ค่ะเอามาจากตรงนี้คือจับคู่กันหกสี่สอง เก้าสี่สอง เก้าสี่ห้า หกสี่ห้าหรือบางคนมองเป็นเก้าสองหนึ่งได้ไหมคะหกสองหนึ่งก็ได้เนาะไปดูเองนะเพราะว่าทอฝันเขียนให้เฉพาะตัวที่ทอฝันชอบ
ครับ
นอกนั้นคุณก็ถ้ามีดวงคุณก็จะซื้อถูกตัวนะคะ แล้วแต่นะคะอ่ะแคปไปเลยค่ะ
อืม
ต่อมานะคะมีแต่คนรอเลขสุรินนะเลขแขวนคอตายนะอ่ะแต่ว่าทอฝันมีเลขพิเศษให้อีกอีกคู่หนึ่งนะคะ
อืม นั่น จัดไป
อีกคู่หนึ่ง
อืม
เลขพิเศษนะคะ แต่จริงๆมันก็อยู่ในปิงปองนั่นแหละนะคะแต่ว่า
เลขพิเศษ
ใช่เลขพิเศษนะที่คนที่ดูคลิปหมุนปิงปองจะไม่เห็นนะคะต้องดูคลิปโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ สิบหกกันยาเนาะหกสี่นะคะ
ใช่ครับ
นี่คือเลขพิเศษนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในปิงปองนั่นแหละนะคะมันอยู่ในปิงปองนั่นแหละอันนี้คือเลขธรรมดาก่อนนะคะที่ทอฝันเขียนให้ใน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 คลิปหมุนปิงปองนะทุกคนเห็นนะคะแคปนะคะสามแสนกว่าท่านนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มาไม่มาไม่รู้แต่ทอฝันชอบหกสี่เก้าสี่นะคะที่เหลือก็เฉยๆก็คือซื้อตามเลขปิงปองไปเลยแต่ว่าเลขพิเศษก็ชอบมากเช่นกันนะคะ เลขพิเศษเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะก่อนที่ให้พี่เดย์โชว์ลอตเตอรี่แล้วก็ไปโชว์เลขแขวนคอตายนะคะตรงนี้ค่ะหนึ่งสี่กับหนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งสี่กับหนึ่งศูนย์ค่ะก็มาจากไหนล่ะพี่เดย์ถือใบนี้
ครับ
ก็มาจากการจับคู่ตรงนี้นะแต่ว่า อ่าแต่ว่าหนึ่งสี่ออกบ่อยกว่าหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งออกบ่อยกว่าหนึ่งศูนย์นะคะ
ครับ
ก็เนี่ยเห็นไหมคะทอฝันไม่ได้เขียนนะ ก็เนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะแล้วก็เปลี่ยนอะไรคะหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งเนาะแล้วก็สี่เป็นศูนย์ไง
เป็นเลขศูนย์ใช่
นะก็หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ประมาณนี้คือเลขพิเศษ
ไขว้กัน
เท่านั้นเองเอามาไขว้กันเท่านั้นเองไม่มีอะไรค่ะนอกนั้นก็เขียนไปหมดแล้วนะคะเขียนไปหมดแล้วนี่คือเลขพิเศษทุกคนแคปค่ะให้เวลาแคปยี่สิบวิ
อืม อ่ะแคปครับ แคป
ให้เวลาแคปยี่สิบวินะคะเลขพิเศษนะสิบหกกันยานะอ่านับถอยหลังยี่สิบวินะคะยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค
สี่หก นะครับสี่หกนะครับสี่หก นะแต่ผมหาหกสี่ไม่ได้เลยนะครับหามาสองวันยังไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หกสี่กันไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง นะครับ สองหนึ่งนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งอ่า วันนี้มันเกิดแม่ผมสิบสองกันยาก็เลยซื้อหนึ่งสองซึ่งตรงกับเลขปิงปองพอดีเลยนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนั่นเองนะครับต่อไป
จดเองด้วยนะแคปเองด้วยนะคะ
เจ็ดหก
อืมเจ็ดหกก็สวยนะ
นะครับ เจ็ดหกนะครับ หกเจ็ด
แป๊บหนึ่ง มันออกเจ็ดเก้าไปแล้วจะออกเจ็ดหกอีกแล้วค่ะ
อายุแม่ผมนะครับอ่าอายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปด
อ๋อค่ะ อืมเกิดวันนี้นี่
ใช่เกิดวันนี้นะเพิ่งไป birthday มานะครับ นะครับ
อืม
อ่าเจ็ดหกหกเจ็ดนั่นเองนะครับอ่า
ค่ะ
เลขนี้ต่อไป เก้าสามนะครับ หกเก้าสามนะเก้าสาม สามเก้านะครับสามเก้า หกสาม นะครับหกสาม สามหกนะครับอ่า แปดเก้านะครับแปดเก้า เก้าแปด เก้าแปดนะครับ แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งแปด แปดสอง นะครับแปดสอง สองแปดนะครับซื้อมาร่วมสี่สิบใบนะอ่า สามแปด สามแปด แปดสาม นะครับ แปดห้า แปดห้า ห้าแปดซื้อมาร่วมห้าสิบใบ นะรักมาก
ห้าสิบใบเลย
รักมากฉันจึงฉันจึงซื้อมาก
ห้าสิบใบแล้วห้าแปดแปดห้า
อ่า อ่าแน่นอนชอบ
ตามมาหลายงวดแล้วเนาะ
ใช่ต่อไปแปดหกนะครับแปดหก หกแปดก็อายุแม่ผมอายุย่างเข้าแปดเอ่อหกสิบแปดนะครับ สุดท้ายครับเอ้ยไม่ไม่สุดท้ายสิ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับและสุดท้ายนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหก หกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเลขลอตเตอรี่นะครับของผมที่ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับให้กับ ทุกๆคนนะครับ ผมมีงบเยอะก็เลยซื้อเยอะนะครับ
ไม่ต้องซื้อตามพี่เดย์ทุกตัวเอาเลขที่ตัวเองชอบนะ
แต่ ไม่จำเป็นต้องซื้อตามผมทุกตัวนะครับเลือกเอาตามที่ตัวเราชอบนะครับเลือกเอาตามที่ตัวเราเองชอบนะครับแต่ว่า
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาผมก็ถูกเนาะผมก็ถูก
อ่า
เจ็ดเก้าแล้วก็สี่ห้าแปดเลขท้ายสามตัวเนี่ยก็เลยเอามาลงทุนกับลอตเตอรี่ต่อนะ ตื่นเต้นเนาะ นะครับตื่นเต้น เลข เชือกผูกคอคนตายนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้เนี่ย
แต่ไม่อยากให้เข้าหรอกอยากให้ปิงปองหกสีเข้ามากกว่า
อันนี้เนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าจะออกรางวัลอะไรนะครับของลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัว แบบนี้ก็ได้ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับโชคลาภของคนนั้นๆเพราะว่าแต่ละคนก็บุญทำกรรมแต่งนะครับแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมอ่ะ
อ๋อหกเก้าสามค่ะ หกหกเอ้ยหกเก้าสามก็ตัดเล่นหกสามเก้าสามเท่านั้นเองหรือหกเก้าเก้าหก
อ่า
นะคะ อ่านะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นั่นนะครับ อ่า
เลขแขวนคอคนตายเนี่ยทำพิธีขึ้นมาได้นะคะหกกับเก้าก็เลขคล้ายกันอยู่แล้ว
ใช่ ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วที่ใช้เชือกผูกคอคนตายนะครับทำพิธีเพื่อได้เลขมานะครับ เออ
แล้วผีที่มาแขวนคอตายนี่ก็คือเป็นดวงวิญญาณใหม่ในแต่ละงวดไม่ซ้ำกันใช่ไหมหรือว่าเป็นคนเดียวกันตลอด
ไม่ใช่ คนเดิมนั่นแหละครับที่เขาเฮี้ยนเขาผูกคอตายนะก็คือเขา
อ๋ อ
เขาตายโหงนะ
ก็เลยทำพิธีได้เลขมา
อืม เออ
เนาะ
พูดไปก็ขนลุกขนลุกตัวเองไปนะครับ
สามก็เป็นแปดได้นะเนี่ยหกแปดก็ได้นะ
พูดไปก็ขนลุกตัวเองไปนะ
พี่เดย์หกแปดก็ได้นะเพราะว่าหกแปดอายุย่างแม่พี่เดย์นี่หกเจ็ดหกแปด
อ่า อ่าจะเป็นหกเก้าแปดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ดวงแล้วแต่
หกแปดก็ได้นะสามน่ะ
แล้วแต่โชคเลยครับผม
แล้วแต่นะคะ
นะครับแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม
เขาบอกหกสีเลขดังดังมาจากใครเนาะแต่ไม่รู้ว่าทอฝันหมุนปิงปองมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะหกสี
อ่า ครับใช่
นะคะแต่มันจะไปตรงกับใครตรงกับสำนักไหนก็ช่วยไม่ได้นะถ้ามันจะอั้นหรือมันจะไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะคะ
เอาละ